วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง moondragon นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นภาคต่อคลิปที่ 3 นะคะ ต่อจาก 2 คลิปแรกนะคะ 2 คลิปแรกก็จะเป็นคลิปที่ใครเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สแกนแล้วว่าคู่ควรที่จะเป็นคนรักของคุณนะคะ แล้วคลิปที่ 2 นะคะเป็นคลิปวินาทีที่ได้พบกันจะรู้ได้อย่างไรว่าใช่คนคนนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยนะคะ เราจะถามกับไพ่ว่า เดทแรกและสิ่งที่เขาจะทำให้คุณรู้สึกประทับใจนะคะ ในตอนที่อยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ที่เป็นคนประทับใจ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่แล้วก็อ่านคำทำนายกันนะคะ มีให้เลือก 3 กองค่ะ ให้หลับตาตั้งสมาธินะคะ แล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาเลือกไพ่กองที่ดึงดูดสายตามากที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองแรกนะคะ กองที่ 1 นะ Calling in your soulmate Temperance Conceal Power Down of Love โอเค อันนี้นะคะได้ 7 เหรียญ Wheel of Fortune ได้ 6 ไม้ 5 เหรียญนะคะ แล้วก็ 4 ไม้ โอเค ไพ่ พื้นฐานเบื้องต้นนะ ดูดีนะคะ ดูดีมาก เดี๋ยวขอเรียงใหม่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ไพ่ของพื้นฐานดวงของคุณนะคะ ก็ พื้นฐานความรักเนี่ย คือคุณนะคะ เคย คิดไหมคะว่าในชีวิตหนึ่งเนี่ย ความฝันและความปรารถนาที่คุณจะได้พบคนที่ เขามั่นคงนะคะ คุณรักเขาและเขาก็รักคุณเนี่ย คุณเคยคิดไหมคะว่าในชีวิตนี้คุณจะได้เจอตัวเป็นๆนะคะ นอกจาก เสียงของหัวใจ หรือเสียงจากความคิดคุณนะคะ จะคิดอยู่ข้างในใจลึกๆว่าเขาจะมีตัวตนจริงๆเหมือนที่คุณกำลังนึกถึงหรือเปล่านะคะ สิ่งที่คุณกำลังคิด สิ่งที่คุณกำลังเรียกหาเนี่ย เขามีตัวตนในโลกของความจริงหรือเปล่า คุณก็ อาจจะสงสัยอยู่นะคะ แต่ว่า ในความสงสัยเนี่ย คุณมีพลังนะคะ และคุณก็กำลังลงมือ นะคะกำลังลงมือ เรียกคนที่เป็น soulmate ของคุณนะคะ ไพ่ soulmate กับไพ่โชคชะตาเนี่ย ขึ้นมาอย่างชัดเจนนะคะ คุณมีพลังที่ดึงดูดเขาได้นะคะ เผลอๆนะคะ คนกองนี้ อาจจะเป็น twin flame ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็มีความที่ สามารถมีคลื่นความถี่เดียวกันน่ะ จูนกันติดอะค่ะ คือถ้าเกิดคุณได้ฝึกสมาธิหรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วอะ คุณจะสามารถเรียกหานะคะ ให้เขาได้มาเจอกับคุณได้เร็วขึ้น แล้วก็ มีความสุขนะคะ คือแบบ เกิดความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพียบพร้อมทุกอย่าง คือทุกอย่าง ปะทะเข้ามาหาตัวคุณเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำเนี่ย ไพ่5เหรียญเนี่ย ความ ระยะเวลา ความที่คุณจะได้เจอเขาเนี่ย มันจะค่อนข้างนานนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเดทแรกจะเป็นยังไงนะคะ ได้3ถ้วยนะ 3ถ้วย แล้วก็ The Emperor นะคะ King เหรียญ 2ไม้ 1ถ้วยนะคะ คุณและเขานะคะ เหมือนกับ ไปตามสถานที่ต่างๆนะคะ ที่ คิดว่า จะได้เจอนะคะ ก็คือเหมือนคุณ เวลาดูดวงเนี่ยมันก็ดูหลายช่องอยู่แล้วใช่ไหมคะ คือแต่ละช่องเนี่ยก็อาจจะบอกคุณนะคะ ให้ไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่มีคนเยอะๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณเนี่ยก็มีโอกาสคุณก็ไปนะคะ แล้วก็ คุณก็คาดหวังว่าจะได้พบเจอใครคนนั้นนะคะ เหมือนคุณรอคอย ให้โชคชะตาเนี่ยหมุนเวียน แล้วก็ คือมันลงล็อกให้คุณได้เจอกับเขา ในขณะที่คุณไปท่องเที่ยวนะคะ เวลาท่องเที่ยวคุณ รู้สึกคาดหวังนะคะ มองหาคนที่ จะเข้ามาเป็นคนรักของคุณได้นะคะNine of Cups ถ้าได้เจอกันแล้วจะเป็นอย่างไรคะ ถ้าได้เจอกันแล้ว สมมติถ้าได้เจอกันแล้ว The Hangman Knight of Swords Temperance Temperance ขึ้นมา2รอบแล้วนะคะ Judgment คุณและเขานะคะ ก็ จะได้เจอกันในสถานที่ที่เป็นที่ท่องเที่ยวจริงๆนั่นแหละค่ะ เป็นสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ หรืออาจจะเป็นที่ที่เกี่ยวกับการบำบัดนะคะ การบำบัดจิตใจ เป็นโรงพยาบาลก็ได้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่เขาจะทำให้คุณประทับใจคือการ ดูแลเอาใจใส่นะคะ เทคแคร์คุณนะคะ คือการ treat คุณทุกอย่างค่ะ ใน เหมือนกับ เขาเองนะคะ ก็ รู้หน้าที่ว่าคนที่เป็น สุภาพบุรุษเนี่ย ควรจะต้องทำกับคุณยังไงนะคะ หรือว่าถ้าเกิดคนที่มาดูเป็นผู้ชายเนี่ย ผู้หญิงที่เขาจะเข้ามาเจอคุณเนี่ย คนที่เป็นเนื้อคู่นะคะ เขาจะมีการวางตัวถูกนะคะ วางตัวดี แล้วก็ รู้นะคะว่าตอนไหนควรจะทำอะไร แล้วเป็นคนที่เรียบร้อย มีมารยาทดีนะคะ 9เหรียญ 9ถ้วย The Star Nine of Wands 8ไม้นะคะ เขานะคะ ก็ จะมีการวางแผน เหมือนกับสมมุติว่าเขามาเที่ยวนะคะ ตอนที่เขามาเที่ยวเนี่ย เขาอาจจะมาคนเดียวนะ แล้วการวางแผนอะไรต่างๆที่เขาจะไปในแต่ละวันนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะ แผนในหัวของเขาก็คือ ไปสำรวจในที่ต่างๆที่ ไม่รู้จัก ซึ่งเขาไม่เคยไปอาจจะถามคนแถวนู้น ถามคนในพื้นที่นะคะ ว่ามีที่ไหนท่องเที่ยวบ้างนะ แต่เมื่อตอนที่เขาเจอคุณนะคะ เขาก็เปลี่ยนแผนนะคะ เปลี่ยนแผนเป็นใช้เวลาที่มีนะคะ เพื่อที่จะอยู่กับคุณนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันในละแวกนะคะ ไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่นะคะ คือเหมือนกับ ใช้ชีวิตทุกวัน อยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมงอะค่ะ คือเดทแรกของคุณก็คืออยู่กับเขาตลอด 24 ชั่วโมง หลายวันนะคะ เป็นวันที่ ลาพักร้อนของคุณหรือเปล่านะคะ เป็นวันที่ คือคุณมีเวลาไปอยู่ที่นู่นนะคะ ได้หลายวัน 2-3 วันขึ้นไปนะคะ ถึง 1 สัปดาห์เนี่ย คุณมีเวลาอยู่ที่นั่นนานนะคะ การที่เขาเอาใจใส่ดูแล ทุ่มเทเวลานะคะ เปลี่ยนแผนทั้งหมดนะคะ คือถ้าเขาจ่ายเงินไปกับบริษัททัวร์แล้ว เขาก็จะไปขอเงินคืนนะ เขาไม่ได้ไปแล้วนะคะ ทุกๆวันเนี่ย เขา ดีใจที่มีคุณอยู่ด้วยนะคะ ดีใจที่ ใช้เวลากับคุณนะคะ เขาอยากจะใช้เวลากับคุณเนี่ย ตั้งแต่วันที่เขาเจอเนี่ย ตั้งแต่วันที่เขาเดทกับคุณนะคะ ไปจนวันสุดท้ายที่เขาจะมีอายุบนโลกนี้นะคะ เขาอยากจะมีคุณทุกวันทุกลมหายใจนะคะ สิ่งที่คุณประทับใจ ในส่วนนี้ก็คือการที่เขา เหมือนกับเห็นคุณเป็นที่หนึ่งนะคะ เขาเห็นคุณเป็นที่หนึ่งแล้วก็มี เอาใจใส่อะค่ะ ให้กำลังใจ ดูแล take care ทุกอย่างนะคะ คือเขาไม่วอกแวกไปกับสถานการณ์อื่นๆรอบตัวค่ะ เขาเห็นคุณเป็นคนที่สำคัญที่สุดในสถานการณ์ตอนนั้นนะคะ คุณก็จะรู้สึก ตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีค่านะคะ เป็นคนที่เลือกคนไม่ผิด คุณรู้สึกรักนะคะ แล้วก็ คิดอยู่เหมือนกันว่าอยากจะอยู่กับเขาไปให้นานๆนะคะ ถ้าเกิดมีเวลามากกว่านี้ คุณก็ไม่อยากจะกลับหรอกนะคะ แต่ก็ต้องจำเป็นเรื่องในหน้าที่คุณและเขาก็ต้อง แยกจากกันไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ เขาอาจจะมีเวลามากกว่าคุณ เขาก็เที่ยวต่อ ส่วนคุณก็กลับไปทำงาน แต่ทั้งสองคนก็ยังติดต่อนะคะ แล้วก็คุยกันแบบ ภาษาดอกไม้มากเลยนะคะ คุยกันแบบดี แล้วก็มีการ คุยแบบ เหมือนเพื่อนนะคะ คือเขาไปเที่ยวไหนไปทำอะไรเขาก็ บอกนะคะ เขาก็เอาส่วนนั้นมาเล่าให้คุณฟังนะคะ จากวันที่คุณเคยเบื่อไม่มีอะไรทำ อาจจะเล่นมือถือเล่นโทรศัพท์ไปแบบ เบื่อเบื่อแก้เบื่อแก้เซ็งอะไรเงี้ย แต่พอมีเขาเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณก็ รู้สึก รอนะคะ รอวันรอเวลาที่เขา โทรมาหา หรือรอเวลาที่เขาส่งภาพส่งรูป เวลาที่เขาไปทำอะไรไปที่ไหนกินอะไรเนี่ย เขาก็จะคุยกับคุณอยู่บ่อยๆนะคะ คนกองนี้นะ ก็ความรู้สึกที่จับได้ นะคะ ก็เป็นชาวต่างชาตินะคะ คือเด่นชัดมากนะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็คือคงเป็นคนที่ไม่ได้ทำงานอะไรที่ต้องฟิกเวลานะคะ ต้องมีเวลาที่เป็นของตัวเองมากนะคะ ถ้าเป็นคนไทยนะ แล้วก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตได้อิสระ ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองรักได้นะคะ เป็นคนที่ ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการนะคะ ไม่ได้มีกฎหรือมีกรอบอะไรมาบังคับตีกรอบของชีวิตเขานะคะ เขาสามารถทำทุกอย่างได้เต็มที่นะคะ โอเค แต่ตัวคุณเนี่ย ตัวคุณยังมีกรอบอะไรบังคับอยู่บ้างนะคะ ก็จะไม่เหมือนเขาซะทีเดียวนะ ก็ถ้าไงก็ขอให้เจอคนคนนี้ไวๆนะคะ เพราะว่า energy ของคุณและเขานะคะ เป็นไปในทาง twin flame มากกว่านะคะ โอเค ขอให้โชคดีจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2ค่ะ ได้ The World นะคะ The World Work of Art Drunk with Love Engagement Devil นะคะ The Sun Four of Cups Eight of Wands แล้วก็ Eight of Cups เดทแรกและสิ่งที่เขาจะทำให้คุณประทับใจนะคะ เดทแรก หนึ่งไม้จ้า เดทแรกค่ะ Magician ได้3ไม้นะคะ แล้วก็เดท 7ถ้วย หนึ่งไม้ อ้าว คิงไม้นะคะ Devil หนึ่งถ้วย เดี๋ยวขอเปิดไปเลยทีเดียวนะคะ Hermit แล้วก็ Knight of Swords อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณประทับใจก็คือ เขานะคะเป็นคนในสเปคของคุณนะคะ รูปร่างหน้าตา บุคลิกลักษณะอะไรต่างๆนี่นะคะ เขาเป็นคนในแบบที่คุณชอบอยู่แล้วนะคะ คุณก็ประทับใจเขาตั้งแต่แรกเห็นอยู่แล้วนะคะ หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะแอบส่งสายตาให้เขาตั้งแต่แรกเองอยู่แล้วก็ได้นะคะ มันเป็นพลังงานของ การที่ไม่ใช่คุณอยู่นิ่งแล้วเขามาจีบนะคะ มันเป็นการที่ จีบร่วมกันค่ะ เขาจีบคุณ คุณจีบเขานะคะ เป็นอะไรที่รวดเร็วนะคะ แต่มันถึงจะมีอะไรที่ ถูกสเปคกันนะคะ มี พลังงานที่มันมี passion ต่อกันนะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือน รู้จักกันมานานค่ะ สนิทกันอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีการแบบ คืออย่างที่บอกไปนะคะ มี passion มีอะไรต่อกัน แต่ทีนี้นะคะ มันมีอยู่ ส่วนหนึ่งนะคะ ที่กักไว้อยู่นะคะ คือส่วนแรกเนี่ย ตอนที่เจอกันอะ คือชอบเขาไปแล้วล่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งคือรอดูก่อนนะคะว่า ในวันต่อๆไปเนี่ย เวลาที่คุยกันไปแล้วอะ เขายังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะคะ คือถ้าเกิดคุณได้เจอเขาหลายวัน คุณก็จะพิจารณาในทุกๆวันที่คุณได้เจอกับเขานะคะ ตัวเขานะคะ มีความเป็นเด็ก แล้วก็มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความประสบความสำเร็จนะคะ มีพลัง energy ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ เป็นคนที่มีความคิดก้าวไกล เป็นคนที่เปลี่ยนจากผิดให้เป็นถูกได้นะคะ เขาเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะคะ เขาเป็นคนที่ฉลาดมากอะ่ะ แต่ถึงแม้ว่าบุคลิกภายนอกของเขาอาจจะดูเรียบง่ายนะคะ เป็นกันเองนะ เขาอาจจะดูเรียบง่าย เป็นกันเอง แต่ว่า ในตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะ เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มากนะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ล้นเหลือ เป็นคนที่ใครเห็นใครก็หลงรักนะคะ เป็นคนที่สาวเห็นสาวที่ไหนก็แอบมองนะคะ สาวที่ไหนก็ส่งสายตาให้เขาทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าเขาเองนะคะ เขาก็รู้นะคะว่าใครมองใครชอบเขาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเขาไม่ชอบกลับเขาก็เฉยๆนะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ independent พอสมควรนะคะ แล้วเขาก็ ชอบธรรมชาติ ชอบไปที่ที่ สงบพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ได้ดู ผู้คนต่างๆนะคะ เขาชอบนั่งเฉยๆนะ แล้วก็ มองชมนกชมไม้ มองนู่นมองนี่นะคะ ดูผู้คนดูวันเวลาที่เปลี่ยนไปนะคะ เขาจะชอบ มีสิ่ง มีความคิดหรือมีอะไรใหม่ๆ อยู่ข้างในหัวเขาตลอดเวลานะคะ เขาจะ เวลาที่เขาจะลงมือทำอะไรจริงๆแล้วอะค่ะ ความคิดของเขาเนี่ย มันหลากหลายมาก เขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สุดๆเลยนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่ สร้างสรรค์และบวกฉลาดอะค่ะ เลยเวลาที่เขาคิดจะลงมือทำอะไรแล้วอะเขามักจะประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะ แล้วก็มีผู้คนคอย support เขาอยู่เสมอนะคะ ทำให้เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวหรืออ้างว้างนะคะ ทำให้เขามีกำลังใจ แล้วก็มีแรงนะคะ คือเขาพร้อมที่จะ ลุกขึ้นสู้ฮึดสู้ตลอดนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองมีแรงผลักดันจากความสำเร็จที่เขาเคยมีนะคะ แล้วสิ่งที่เขาจะทำให้คุณประทับใจน่ะ ก็คือบอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะ คือรูปร่างหน้าตานะคะ คือความคิดความฉลาดอะไรของเขานะคะ คือเป็นสิ่งที่บ่งบอก เป็นกายภาพนะคะ คือคุณจะชอบเขา ด้วยเรื่องของบุคลิกภาพ รูปร่างหน้าตา แล้วก็ความเฉยของเขาเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้คุณหลงไหลนะคะ คุณอาจจะชอบคนที่ดูมีเสน่ห์ลึกลับแบบนี้ก็ได้นะ โอเค เรามาต่อที่กองถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะ กองสุดท้ายจ้า Six of Crystal Gratitude นะคะ Open Mind Heart of the Matter Soulmate ได้4เหรียญ King เหรียญ เด็กถ้วย เด็กเหรียญ Justice พื้นฐานดวงของคุณนะคะ ของคนกองสุดท้ายนี่นะคะ ก็ คือจะเริ่มพูดตั้งแต่ใบแรกนะคะ ที่ขึ้นมาเนี่ย คือเป็นการเปิดใจนะคะ เปิดใจ ยอมรับ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วอ่ะ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ สิ่งที่ มันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ เกิดมาเพื่อให้คุณเรียนรู้มันนะคะ เรียนรู้มันนะคะ เพราะอันนี้เป็นเด็กทั้งสองคนนะคะ เรียนรู้แล้วนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ทำไปใช้ให้เป็นประโยชน์จากสี่เหรียญกลายเป็นคิงเหรียญได้ยังไง เขามีมุมมองที่แตกต่างนะคะ เขามีมุมมองที่ นำสิ่งของที่ไม่มีค่านะคะ หรือว่าเป็นมุมมองใหม่ๆนะ คือเจาะเข้าไปในห้วง ของสิ่งที่คุณไม่เห็นค่าแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่มัน toxic ต่างๆเนี่ย เขาเอากลับมาใช้เพื่อเป็นสิ่งเตือนสตินะคะ กลับมาใช้เพื่อย้ำเตือนไม่ให้ทำผิดพลาดเหมือนเดิม ที่จะไม่ให้คุณนะคะ ได้กลับไปเจอเหตุการณ์ที่มันลบแบบเดิมนะคะ ให้ใช้อดีตเป็นตัวช่วยสอนนะคะ ทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมา อย่าไปมองอดีต ลบๆมากเกินไปนะคะ เพราะว่าตัวคุณอะ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้สิ่งดีๆ อยากจะได้คนที่ดีๆเข้ามานะคะ ให้ขอบคุณนะคะ นี่ อันนี้นะคะ ขอบคุณกับทุกปัญหา สิ่งเลวร้ายอะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่ามันจะแบบโคตรร้ายเลย มันทำให้คุณแบบเสียใจมากนะคะ มันทำให้คุณเจ็บปวดมากแค่ไหนนะ ขอบคุณมันนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งที่ดีๆกลับคืนมานะคะ Justice เป็นใบสุดท้ายนะคะ คุณจะได้รับสิ่งที่ดีกว่าเดิมกลับคืนมาอย่างแน่นอน ขอเพียงแค่คุณให้อภัยนะคะ นี่นะคะ เหมือนใบเนี้ย ก็ลองมองดูนะคะ Ally Life Pathway Through the Heart นะคะ ให้มองลึกเข้าไปในจิตใจนะคะ เป็นทางไหนนะ ทางที่มีแสงสว่างนะ โอเค เรามาเปิดไพ่เพิ่มนะคะ High Priestess The Sun หนึ่งไม้ Hierophant ได้5ถ้วยนะคะ 9ไม้ 1ถ้วย The World Magician สิ่งที่ดีๆรอคอยคุณอยู่แล้วนะคะ 4ดาบนะคะ แล้วก็4ถ้วย มันมีสิ่งที่ดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่าพลังงานของคุณเนี่ย energy ของคุณนะไม่สามารถเปิดรับได้นะคะ เนื่องจาก มีถ้วยอยู่แล้วนะคะ และอีกใบหนึ่งเนี่ยมันอยู่ไกลเกินที่คุณจะเอื้อมนะคะ คุณไม่ได้พยายามที่จะ เอาไม่ได้พยายามที่จะคว้าถ้วยนี้นะคะเนี่ย1ถ้วยเนี่ย คือโอกาสมันเป็นของคุณอยู่แล้วนะคะ ให้คุณหาวิถีทางนะคะ ลบภาพ เคยใช้ไหมคะ Photoshop อ่ะเปลี่ยนภาพในอดีตนะคะที่มันแย่สุดๆห่วยแตกที่สุดเนี่ย คือเหมือนกับเปลี่ยนจากผีให้เป็นคนน่ะประมาณนี้ทำได้ไหมคะถ้าเกิดทำได้นะ คุณจะได้เจอ อะไรที่ดีแน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกองเนี้ย เข้ามานะคะมีหลายใบมากนะคะที่เข้ามาเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอย back up คุณอยู่แล้วนะคะ กองนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเยอะอยู่แล้วนะคะแต่เขา ช่วยคุณไม่ได้นะคะเพราะว่าพลังงานของคุณไม่เปิดรับนะคะพลังบุญของคุณเนี่ยพลังบวกของคุณเนี่ยไม่เพียงพอที่ท่านจะช่วยเหลืออะไรคุณได้เลยนะคะ เนื่องจาก ตัวคุณเนี่ย energy ของตัวคุณมีแสงสว่างไม่มากพอนะคะท่านไม่ต้องการที่จะเข้ามายุ่งวุ่นวายนะคะจนกว่าตัวคุณจะปรับเปลี่ยน energy ได้ก่อนนะคะตัวคุณจะสามารถจูนพลังต่างๆที่เป็นแง่บวกได้อะ เมื่อนั้นล่ะค่ะคุณจะสามารถเรียกสิ่งที่ดีๆทั้งหลายเข้ามาได้นะคะ จากตัวคุณ step แรกนะคะตัวคุณเรียกมาก่อนนะคะแล้วถ้าเกิดว่าพลังเนี่ยมันน้อยไปหรือพลังมันอ่อนไปเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วยส่งกระแส อะไรต่างๆช่วยเหลือคุณได้นะคะมันมีกระแส ของพลังบุญเก่าของคุณอยู่นะคะแล้วมันก็มีกระแสของการที่คุณเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเชื่อมั่นในความดีนะคะ แต่ว่าณตอนนี้พลังความคิดของคุณมันยังบวกไม่พอนะคะให้ปรับเปลี่ยนนะคะให้เปลี่ยนพลังของคุณใหม่นะคะ เก็บไว้แต่สิ่งที่ดีๆสิ่งไหนที่ไม่ดีนะคะขอบคุณแล้วก็ หวังว่าจะไม่ได้พบเจอสิ่งที่แย่ๆเหล่านั้นอีกให้มันมาเป็นบทเรียนนะคะให้สิ่งที่แย่ๆไปเป็นครูเป็นอาจารย์ของเรานะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่กลับไปเผชิญปัญหาหรือว่าเหตุการณ์เหล่านั้นซ้ำอีกนะคะและเรานะคะ คนกองนี้นะคะถ้าเป็นไปได้นะเจอใครที่มีสถานการณ์ที่แย่ๆนะคะคล้ายๆกับคุณคุณสามารถ เล่าสู่กันฟังได้เล่าให้เขาฟังนะคะเพื่อเป็นบทเรียนนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานนะแล้วก็ช่วย ฉุดดึงให้เขาขึ้นมาจากความอบายภูมิอะไรต่างๆนะคะ ทั้งหลายเนี่ยจะช่วยหนุนนำนะช่วยเป็นพลังแรงบุญให้คุณได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมของความรักที่คุณ ได้เผชิญได้ผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะทำให้คุณพลิกฟื้นดวงชะตานะคะเปลี่ยนจากดำให้เป็นขาวได้ใหม่นะคะด้วยแรงบุญของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ back up คุณอยู่นะคะไม่ต้องห่วงเลยนะกองนี้นะคะ ขอให้คุณทำได้นะคะแล้วก็ขอให้โชคดีในเรื่องความรักนะคะโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะบ๊ายบาย